ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันจันทร์ที่ 13 นะครับผม พฤศจิกายน พศ 2566 นะครับผมมาพบกับร้านรามสูร chanal นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงนะครับผมสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมยกชุดนะครับผมพร้อมรับเองนะครับถึงที่นะครับส่วนเป็นชิ้นนะครับผมขอท่านที่สะดวกนะครับนำมาขายที่ร้านนะครับผมอันนี้ฝากด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับผมมีเข้ามาหลายตัวอยู่นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะค่อยๆนะครับผมไล่เรียงให้พี่น้องชมกันนะครับผมท่านไหนสนใจสินค้าจริงๆนะครับผมรบกวนโทรนะครับหรือว่าทักไลน์มานะครับผมบางทีท่านไปคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้ตอบหรือว่าตอบอาจจะตอบช้านะครับท่านอาจจะไม่ทันสินค้านะครับพี่น้องอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับผม สนใจสินค้านะครับเน้นโทรนะครับหรือว่าทักไลน์มาเท่านั้นนะครับผมวันนี้นะครับผมมาเริ่มจากสินค้าตัวนี้ก่อนนะพี่น้องดอก 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้ว PR Audio นะครับ 18 นิ้ว PR Audio นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Challenger นะครับ Challenger ไว้4นิ้วนะครับแม่เหล็ก220มิลนะครับตัวนี้เป็นสเปค 18 นะครับแต่ว่าเป็นดอก 15 นะพี่น้องครับผมสเปคเดียวกับ 18 นิ้วเลยนะครับไว้4นิ้วนะครับใหญ่ๆนะครับท่านไหนต้องการนะครับดอกลำโพงนะครับไว้ทำเบสนะครับตัวนี้พี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับดอกละ 1,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 1,800 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับและก็ Power Amp นะครับผมวัดซาวนะครับวัดซาว 6,000 วัตต์นะครับวัดซาว 6,000 วัตต์นะครับพี่น้องตัวนี้ 18 นิ้วนะครับข้างละ 3-4 ดอกนะครับ21 ได้นะครับข้างละ 2-3 ดอกนะครับตัวนี้นะครับบอร์ดเป็นนะครับผมเป็น power นะครับ HD นะครับ 6,000i นะพี่น้อง นี่ครับสีสวยเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อนี่ครับ ไม่เคยซ่อมนะครับไม่เคยรื้อนะครับตัวนี้ ครับผมครับเบสแรงๆเลยนะพี่น้องข้างละ3ละ4นะครับท่านใดสนใจนะครับจัดโปรโมชั่นเพียง 11,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 11,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยพี่น้องท่านใดหา power แรงๆนะครับน้ำหนักเบาๆนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็น Power Amp Switching นะครับของค่าย วัดซาวนะพี่น้องครับของวัดซาวนะครับ ครับสภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับ Power Amp วัดซาวนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อ 11,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Ntech นะครับ Ntech 3600นะครับ Ntech 3600นะครับตัวนี้นะครับให้พี่น้องดูสภาพภายในนะครับ ครับผมสภาพภายในนะครับตัวนี้นะครับ เจ้าของไปเปลี่ยนนะครับพัดลมนะครับผมจาก เสียงดังนะครับผมให้เป็นเสียงเบานะครับตัวนี้เป็นพัดลมเทอร์โบนะครับแต่ว่าเสียงเบานะครับตัวนี้นะครับผมตำหนินะครับจะมีอยู่นิดนึงนะครับตำหนินิดเดียวนะครับก็คือถ้าเราเร่ง volume ลงสุดนะครับผมจะมีเสียงจี๊ดนะครับจะมีเสียงจี๊ ดนะครับ แต่ถ้าเราเร่งขึ้นนิดนึงนะครับ เสียงจีก็จะหายไปนะครับ อันนี้ขอท่านที่รับได้นะครับ ผมกับสภาพสินค้าเด้อครับผมเสียงปกตินะครับ ผมพอเร่งขึ้นมานะครับเร่งขึ้นมาเร่งแรงเร่งเบาก็ปกติหมดเลยนะครับ ดังปกตินะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเราเอาลงสุดเมื่อไหร่นะครับ เอาลงสุดเมื่อไหร่นะครับ จะมีเสียงจีนะครับออกลำโพงนะครับ ถ้าเร่งขึ้นนิดนึงหายเลยนะครับเร่งขึ้นนิดเดียวนะครับ แตะขึ้นนิดเดียวนะครับ ก็จะหายเลยนะครับ พี่น้องตัวนี้พี่น้องท่านไหนเป็นช่างนะครับ หรือว่าไม่ซีเรียสนะครับ ผมกับตำหนิตรงนี้นะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ พี่น้องตัวนี้ราคาแบ่งปันนะครับ 5,800 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 5,800 บาท พร้อมจะส่งเด้อนี่ครับสวยๆนะครับ พี่น้องครับผม นะครับบอร์ดก็สภาพสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับผมตัวนี้เปลี่ยนพัดลมนะครับ เปลี่ยนพัดลมเป็นเทอร์โบแบบเบานะครับ ตัวเก่าจะเป็นพัดลมเทอร์โบแบบเสียงดังนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นแบบเบามาแล้วพี่น้องนะครับ สภาพสวยๆนะครับท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับตำหนิก็ตามที่แจ้งไปนะครับ ผม 5,800 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม ACE นะครับ ACE A 15500นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์นะครับ อยู่ที่ข้างละ 1,500 วัตต์นะครับ ข้างละ 1,500 วัตต์นะครับหม้อแปลงใหญ่จัมโบ้เลยพี่น้องนะครับหม้อแปลงอย่างใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้สามารถขับ 18 นิ้ว 21 นิ้วนะครับ ข้างละ 2 ดอกได้สบายนะครับไว้4ไว้5ขับได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อครับผม Power Amp แรงๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับสีสวยนะครับ ครับหม้อแปลงใหญ่ๆคาปา8ลูกนะครับ ครับหม้อแปลงใหญ่มากพี่น้องนะครับ ตัวนี้สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิม 100%เลยนะครับ ผมไม่เคยซ่อมไม่เคยรื้อแน่นอนนะครับ รับประกันให้เลยนะพี่น้องนี่ครับท่านใดสนใจนะครับ ขายเพียงนะครับ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ 8,500 บาท พร้อมจัดส่งนะครับ ตัวนี้ของใหม่อยู่ที่ น่าจะ16,000 16,900นะครับพี่น้องพี่น้องลองไป search ดูในเน็ตได้นะครับราคามือสองขายกันถูกๆพี่น้องครับผมท่านใดสนใจเด้อแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมสมชัยนะครับ สมชัยออดิโอนะครับผม 800 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น MOSFET นะครับ MOSFET จานบินนะครับ8คู่นะครับ ตัวนี้ก็สภาพเดิมกิ๊กเลยพี่น้องครับ ไม่เคยซ่อมไม่เคยผ่านมือหมอนะครับ 5,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ 5,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ดอกลำโพงพี่น้อง ดอกลำโพงนะครับ ตัวนี้ถอดออกจากตู้ PS นะครับ ถอดออกจากตู้ PS โรงงานนะครับ ไว้3นิ้วนะครับ ไว้3นิ้วไว้ใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ก็ ดอกละ 800 บาทพร้อมส่งนะครับ ดอกละ 800 บาทพร้อมจะส่งนะครับ เดิมๆนะครับ ทั้ง2ดอกนะครับ แล้วก็ดอกทรัมนะครับทรัม15 นิ้วนะครับ ตัวนี้ทรัม15 นิ้วไว้3นิ้วนะครับ 600 วัตต์นะครับ ตัวนี้ 1,600 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ และก็ดอก Challenger นะครับ Challenger 650 นะครับ ตัวนี้ดอกพันมือหมอมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าซ่อมเนียนมากนะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องซ่อมเนียนมากนะครับ ผม ครับผมซ่อมแทบจะดูไม่ออกเลยนะครับ ผมนะครับผม สภาพภายในก็ซ่อมเนียนนะครับ ซ่อมเนียนกิ๊กเลยนะครับ ผมครับกาวไม่เยิ้มไม่เบียดนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ทั้ง2ดอกนะพี่น้องท่านใดสนใจเด้อดอกละ 1,600 บาทนะครับ ดอกละ 1,600 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาที่ pre แยก sub นะครับ pre แยก sub ยี่ห้อ Jumper นะครับ Jumper Model นะครับ KK88 USB นะครับตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจเด้อนี่ครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ USB ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม แยก sub นะครับแยก sub ก็ได้นะครับนี่ครับพี่น้องดูด้านหลังนะครับ นี่ครับแยก sub นะครับตัวนี้ใช้ได้ปกติเลยนะครับผมไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่องไมค์3ช่องนะครับมี Echo ในตัวนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ 1,200 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 1,200 บาท พร้อมส่งนะครับ Jumper นะครับ KK 888 USB นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้พี่น้อง และก็มาที่ Power Amp นะครับผม My NPE นะครับไม่ใช่ Power Amp พี่น้องโอ้ย ลิ้นพันพี่น้องขออภัยนะครับ cross นะครับ cross สองทางนะครับพี่น้องโอ้ cross สองทางนะครับ cross สองทาง My NPE นะครับผมรุ่น VX 223นะครับ My NPE VX 223พี่น้องนี่ นะครับผมตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับ สภาพสวยกิ๊กเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อครับ cross สองทางนะครับ ของค่ายนะครับผม My NPE นะครับ นะครับด้านหลังที่สวยเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ cross สองทาง My NPE นะครับผม 1,000 บาท พร้อมจะส่งนะครับพี่น้อง และก็มิก เอฟเฟกนะครับพี่น้องเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกยามาฮ่านะครับนี่ครับ เอฟเฟกยามาฮ่านะครับ REV 100นะครับ REV 100นะครับเอฟเฟก99 โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติสภาพสวยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังพี่น้อง นี่ครับด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ผมสีสวยเลยนะครับ ตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อ1,700 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผม 1,700 บาท พร้อมจะส่งนะครับผมเอฟเฟกยามาฮ่านะครับ 1,700 บาทนะครับ พร้อมจะส่งเลยนะครับพี่น้องทั่วไทยนะครับ ครับผมต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ซาวมิลานนะครับ EQ 508 F8 นะครับตัวนี้ นะครับเป็นของค่ายซาวมิลานนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ ผมช่องไมค์ใช้ได้หมดนะครับผมแล้วก็นะครับช่อง โมโนนะครับก็ใช้ได้ปกตินะครับผมไฟขึ้นทุกเม็ดนะครับผมเอฟเฟกใช้ได้นะครับเอฟเฟกใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้จะใช้ไม่ได้เฉพาะนะครับผมฝั่งที่เป็น USB นะครับแค่นี้นะครับนอกนั้นปกติหมดเลยนะครับผม ทุกช่องใช้ได้หมดนะครับ ยกเว้น ที่เป็นนะครับช่องเสียบ USB นะครับใช้ไม่ได้เด้อพี่น้องตำหนิมีแค่นี้นะครับ ตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับผม 1,800 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 1,800 บาท พร้อมจะส่งนะครับตำหนิแค่ USB ใช้ไม่ได้นะครับ นอกนั้นปกติทั้งหมดเลยนะครับ ช่องไมค์ทุกช่องใช้ได้หมดนะครับ ช่องโมโนใช้ได้หมดนะครับ มอนิเตอร์ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟขึ้นปกตินะครับผมถ้าใดสนใจเด้อตัวนี้ 1,800 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 1,800 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มิกเซอร์นะครับ Top Pro นะครับ Top Pro MX 6 FX นะครับ V2 นะครับ ตัวนี้เอฟเฟกแท้นะครับ 99 โปรแกรมนะครับผมนะครับสีสวยเลยนะครับถ้าใดสนใจเด้อ นะครับผม 2,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 2,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนสนใจเด้อ อ่ะคลิปนี้พิเศษนะครับท่านไหนรับนะครับคลิปนี้พิเศษผมเอาแค่ 2,000 บาทพอนะครับผมท็อปโปนะครับ MX 6 FX นะครับเอาแค่ 2,000 บาทพอพี่น้องนี่ครับสวยๆนะครับ 2,000 บาทนะครับส่งฟรีเลยทั่วไทยนะครับท่านไหนหามิกเซอร์ตัวเล็กๆนะครับไปใช้งานนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและก็มาดูที่ ไมค์กันบ้างพี่น้องนะครับผมไมค์นะครับไมค์ Shure นะครับไมค์ Shure นะครับตัวนี้เป็นไมค์ Shure PGA 58นะครับไมค์ Shure PGA 58นะครับตัวนี้แท้มหาจักรนะครับตัวนี้มีกระเป๋าหนังนะครับมีกระเป๋าหนังให้นะพี่น้องให้ดูนะครับมีกระเป๋าหนังให้นะครับผมมีใบรับประกันนะครับ มีใบรับประกันนะครับจากมหาจักรนะครับนี่ครับ นะครับใบรับประกันจากมหาจักรนะครับมี serial number นะครับหมายเลขเครื่องนะครับให้พี่น้องนะครับแล้วก็นะครับผมสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ Shure นะครับนี่มีให้นะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับอุปกรณ์มีให้ครบนะครับตัวนี้ไว้รัดสายนะครับ นะครับท่านไหนสนใจเด้อกระเป๋าหนังมีให้นะครับ นะครับกระเป๋าหนัง Shure นะครับ ตัวนี้นะครับผมมีมา2ตัวเด้อพี่น้องนี่ครับผมไมค์ Shure นะครับผม PGA 58นะครับมี2ตัวนะครับสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนี่ครับผมกล่องอยู่ครบนะครับสวยๆนะครับตัวนี้นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับท่านไหนสนใจนะครับราคานะครับพี่น้องตัวนี้ ขออนุญาตขายนะครับผม 1,600 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 1,600 บาทพร้อมจะส่งนะครับผมไมค์ Shure นะครับผม PGA 58นะครับเป็นไมค์ Shure แท้นะครับมหาจักรนะครับน้ำหนักดีนะครับตัวนี้เสียงดีแน่นอนนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อ 1,600 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับสภาพมือหนึ่ง นะครับสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ มาที่ ไมค์ Behringer นะครับตัวนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับของ Behringer นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับ นะครับพี่น้องไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ Behringer นะครับสภาพสวยเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องนะครับแบบนี้เลยนะครับ นะครับกล่องนะครับแบบนี้เลยนะครับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับตัวนี้เป็นรุ่น SB78A นะครับ SB78A นะครับตัวนี้ให้เสียงที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,500 บาทพร้อมส่งนะครับ ไมค์ Behringer นะครับผมไมค์คอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็มาที่ไมค์ dynamic นะครับไมค์ dynamic นะครับของ Behringer เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นรุ่น SL นะครับ SL 75C นะครับ SL 75C นะครับตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ dynamic นะครับของ Behringer นะครับ Behringer แท้ 100% พี่น้องนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจนะครับผมตัวนี้ มีทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด4ตัวพี่น้องนี่ครับสภาพเดียวกันทั้งหมดนะครับสวยกิ๊กเลยนะครับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับตัวนี้ไม่ใช่คอนเดนเซอร์นะครับตัวนี้เป็นไมค์ dynamic พี่น้องขออภัยนะครับนี่ครับสีสวยเลยนะครับพี่น้องนี่ ครับผมท่านใดหาอยู่เด้อ ครับผมสภาพสวยนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับพร้อมกล่อง นะครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับไมค์ dynamic นะครับ Behringer นะครับแท้นะครับ 100% นะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคานะครับผม ตัวนี้นะครับพี่น้อง ไมค์ dynamic นะครับผม SL 75C นะครับราคา800 บาทนะครับ800 บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่น้องนะครับพร้อมส่งพร้อมกล่องเลยนะครับพี่น้องเอากล่องไปใช้แบบนะครับเท่ๆเลยพี่น้องนี่นะครับ นี่ครับสภาพที่สวยเลยนะครับตัวนี้นะครับ800 บาทแค่นั้นนะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับ800 บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อแล้วก็โต๊ะวาง mix นะพี่น้องตอนนี้ เหลือนะครับผมจะเหลือไซส์นะครับ เมตร20นะครับเมตร20คูณ60นะครับสูง40นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะครับจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาพร้อมจัดส่งนะครับอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับเหลือน่าจะเหลืออยู่ประมาณ4ตัวนะครับน่าจะเหลืออยู่ประมาณ4ตัวนะครับพี่น้องหมดแล้วหมดเลยนะครับราคานี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ 1,400 บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะพี่น้อง60คูณ60สูง40นะครับผมสำหรับตั้งตู้ได้นะครับผมตั้ง power amp นะครับได้นะครับตัวนี้รองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับผมแล้วก็ จะมีไซส์80นะครับผมพี่น้อง60คูณ60สูง80นะครับ 1,000 บาทนะครับตัวนี้ก็เหลือแค่ น่าจะ 4-5 ตัวแล้วพี่น้องนะครับเหลือไม่เยอะเด้อ60คูณ60สูง80นะครับตัวละ 1,000 บาทนะพี่น้องจัดโปรโมชั่นอยู่พร้อมส่งนะครับราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับเป็นของใหม่นะครับ60คูณ60สูง80นะครับ 1,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยทั่วไทยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูตู้ลำโพงกันบ้างนะครับตู้ลำโพงนะครับผม Kentech นะครับ Kentech นะครับเป็นตู้เทอร์โบนะครับของค่าย PRK นะครับพี่น้องขอบเหล็กนะครับ หูจับเหล็กคู่นะครับงาน CNC สวยๆนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดแล้วก็ไซส์เดียวกับนะครับ Vatech 181เลยพี่น้อง ให้พี่น้องดูกันนะครับ ตู้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับดามาอย่างดีนะครับผมตู้ไม่วิ่งแน่นอนนะครับตัวนี้ ของค่าย PRK นะครับผม Kentech นะครับพี่น้อง ตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจ ใบละ 2,800 บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยอยู่ที่600 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมกรุงเทพส่งไม่ได้นะครับตัวนี้ขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่าค่าส่งสูงมากนะครับถ้าเป็นกรุงเทพนะครับน่าจะตกประมาณ 700-800 เลยนะครับผม ครับผม ตัวนี้นะครับผม พื้นที่นะครับผม ภาคเหนือนะครับภาคอีสานและก็ภาคใต้นะครับค่าส่งอยู่ที่ใบละ600 บาทเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนรับค่าส่งได้นะครับหรือว่าเข้ามารับเองก็ใบละ 2,800 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มาดูที่ ตู้15นิ้ว2x2นะครับ15นิ้ว 2x2 นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้15มิลนะครับสภาพสวยไม่ผุไม่บวมนะครับมีสเปคอนนะครับเป็นสเปคอนคู่นะครับ นี่ครับเป็นหน้าผ้านะพี่น้อง ครับผมเป็นหน้าผ้าสีดำนะครับ นี่ครับตามนี้เลยนะครับพี่น้อง ครับจะมีขาดอยู่นิดนึงนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ปกตินะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับใบละ800 บาทพร้อมส่งนะครับตัวนี้ใบละ800 บาทพร้อมจะส่งนะครับผมถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพนะครับใบละ 1,000 นะครับพร้อมส่งเด้อนะครับท่านใดสนใจนะครับหรือท่านไหนสะดวกเข้ามารับเองได้นะครับตัวนี้ขอแค่ใบละ500 บาทพอนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ไม่ผุไม่บวม 100% นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับแล้วก็ตู้ไทยออดิโอนะครับตู้ไทยออดิโอ18 นิ้วนะครับ ตู้เคนเทคก็เป็น18 นิ้วเด้อพี่น้องขออภัยเมื่อกี้ลืมแจ้งนะครับผมนี่ครับตู้เคนเทคนะครับ18 นิ้วนะครับ แล้วก็ตู้นะครับไทยออดิโอนะครับลพบุรีนะครับตัวนี้ก็18 นิ้วนะครับนี่ครับ ครับแกะหน้าให้ดูกันชัดๆนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับหูจับเหล็กคู่นะครับขอบเหล็กนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ก็ ใบละ 2,000 บาทนะครับใบละ 2,000 บาทรับเองเด้อพี่น้องส่วนท่านไหนต้องการให้ส่งนะครับค่าส่งจากค่อนข้างแพงนะครับผมไม่น่าจะต่ำกว่า600 บาทนะครับพี่น้องท่านไหนต้องการให้ส่งจริงๆก็ ทักแชทเข้ามานะครับทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมจะ สอบถามขนส่งให้นะครับ ว่าพื้นที่ของท่านนะครับ ค่าส่งจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับตู้ไทยออดิโอนะครับไทยออดิโอลพบุรีนะครับ ผมแต่ ขอท่านที่สะดวกมารับเองนะครับ ผมเพราะว่าค่าส่ง4ใบก็น่าจะ 2,800เกือบ 3,000นะพี่น้องเสียดายค่าส่งนะครับ รู้สึกว่าจะสูงมากนะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตู้นะครับที่ ทำมาแข็งแรงมากพี่น้องนี่ครับดามมาอย่างดีนะครับ ไม่มีกระพือแน่นอนพี่น้องนี่ครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับ ผมงานละเอียดนะครับ เป็นงาน CNC นะครับถ้าใดสนใจนะครับ รับเองใบละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมแล้วก็ตู้ 15 นิ้วนะครับผีกระแทกหลังนะครับตอนนี้ เหลือแค่2ใบนะครับ ผมเหลือแค่2ใบสุดท้ายนะครับ หมดแล้วหมดเลยพี่น้องใบละ 1,500 บาทนะครับ ค่าส่งทั่วไทยอยู่ที่ใบละ 250 บาทนะครับ ผม ครับถ้าพี่น้องนะครับ1คู่นะครับ1คู่จะราคาอยู่ที่ 3,500 บาทพร้อมส่งนะครับ ยกเว้นกรุงเทพนะครับ กรุงเทพค่าส่งอยู่ที่ ใบละ 400 บาทนะครับ ผมกรุงเทพค่าส่งใบละ 400 บาทนะครับ พื้นที่อื่นๆนะครับ ค่าส่งอยู่ที่ผมเอาแค่ 250 บาทพอนะครับ ผมเกินนั้นผมออกให้นะครับสำหรับพื้นที่อื่นนะครับ แต่กรุงเทพค่าส่งค่อนข้างโหดนะครับพี่น้อง ก็ถ้าเป็นกรุงเทพก็2ใบก็อยู่ที่ 3,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่อื่นๆก็ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ ผมแล้วก็ตู้ 10 นิ้วนะครับ ตู้ 10 นิ้วนะครับ เป็นตู้ PS นะครับ ตัวนี้ตะแกรงปั๊มนะครับ แหลมคอมนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ มี network นะพี่น้อง ตัวนี้มี network นะครับ ดอกเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยซ่อมนะครับ ตู้สภาพ น่าจะ ไม่ต่ำกว่า 90% นะครับ ผมไม่ช้ำนะครับ ตัวนี้ครับผมเป็นตู้ PS นะครับ ผมมีเบ้าเสียบนะครับพี่น้อง นะครับมีเบ้าเสียบนะครับ ตู้สภาพสวยนะครับ ผมไม่ผุไม่บวมนะครับ ตู้นี้สภาพมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องนี่ครับผมไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับท่านไหนหาตู้นะครับ PS ไซส์เล็กๆนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้อง ตู้พร้อมใช้งานนะครับใบละ 2,200 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับใบละ 2,200 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีสินค้านะครับมานำเสนอพี่น้องนะครับ ผมเพียงเท่านี้นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ผมเน้นโทรนะครับ หรือว่าทักไลน์มาเท่านั้นนะครับ บางทีไปตอบผมอาจจะ ไม่ได้ตอบหรือว่าอาจจะ ตอบพี่น้องช้านะครับอันนี้ขออภัยนิดนึงนะครับ ผม สินค้าก็พยายามนะครับ ผมถ่ายให้พี่น้องได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับ ตัวไหนมีตำหนิก็จะพยายามแจ้งนะครับ ให้พี่น้อง ได้ดูกันอย่างละเอียดนะครับเพื่อง่ายนะครับ ต่อการตัดสินใจเด้อสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ